สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ โอเคทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปรับชมอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็คงอาจจะรู้นะครับ หรือว่าอาจจะยังไม่รู้นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปรับชม5อันดับเครื่องบินรบที่สุดยอดที่สุดของกองทัพไทยนะครับ คลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณช่อง Enco ด้วยนะครับ และขออนุญาตนำมา เผยแพร่เพิ่มเติม ต้องบอกเลยว่ามีแต่เครื่องบินรบที่เจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะครับ ทางกองทัพไทยปัจจุบันนี้ก็ได้มีการซื้อเจ้ากริพเพนนะครับเข้ามาประจำการในกองทัพเรียบร้อยนะครับ เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ทางกองทัพอากาศไทยเนี่ยก็ได้ทดสอบนะครับนำเครื่องบินกริพเพนเนี่ยบินขึ้นลงจอดในถนนหลวงนะก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จนะครับ ผ่านไปด้วยดีเนาะก็เห็นได้ชัดเจน ทั้งทักษะของนักบินแล้วก็ทั้งคุณภาพของถนนประเทศไทยเนาะโอเคทุกคนคลิปนี้เนี่ยก็ไปรับชมกันเลยครับ 5 อันดับเครื่องบินรบกองทัพไทย ไปรับชมกันเลยครับ
กองทัพอากาศไทยเกิดขึ้นภายหลังการจัดตั้งกองทัพอากาศฝรั่งเศส ซึ่งเป็นกองทัพอากาศหน่วยแรกของโลกเพียง 4 ปีเท่านั้น และถือได้ว่าเป็นกองทัพอากาศที่ก่อตั้งเป็นลำดับแรกๆของเอเชีย
โอ้
โดยมีวีรกรรมครั้งสำคัญเกิดขึ้นมากมายในช่วงกรณีพิพาทไทยอินโดจีน ซึ่งในปัจจุบันกองทัพอากาศไทยมีฐานอากาศประจำการ 46,000 นาย และมีอากาศยานประจำการ
โอ้โห
501 ลำ ความพร้อมใช้งานปฏิบัติการ 351 ลำ จำนวนเครื่องบินถูกจัดให้อยู่อันดับที่ 24 ของโลก ซึ่งเครื่องบินที่จะมาให้ดูนั้นเป็นเครื่องบินที่สามารถขับไล่ต่อสู้กลางอากาศ ปฏิบัติภารกิจถล่มฐานที่มั่นของศัตรู ลาดตระเวน และคุ้มกันเขตแดนของชาติ โดยคลิปนี้เราจะพาไปดูตัวเอกของกองทัพอากาศไทย 5 อันดับเครื่องบินรบประจำการกองทัพ ไปดูกันว่าจะมีรุ่นอะไรกันบ้าง อันดับ 5 T-50 Golden Eagle สัญชาติเกาหลีใต้
โอ้โหลำนี้อย่างโหดนะทุกคน
T-50 อากาศยานไอพ่นความเร็วเหนือเสียง เป็นเครื่องบินโจมตีเบา และเครื่องบินฝึกหัดของเกาหลีใต้ การออกแบบที่มีความคล้ายคลึงกับเครื่องบิน F-16 พัฒนาและผลิตโดยบริษัทอุตสาหกรรมอากาศยานเกาหลี KAI ภายใต้ข้อตกลงความร่วมมือกับบริษัท Lockheed Martin ของสหรัฐอเมริกา โดยการอ้างอิงราคาซื้อขายของกองทัพไทยเมื่อปี 2015 จำนวน 4 ลำ มูลค่า 110 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
โอ้โห
หรือสนนราคาเครื่องละ 27 ล้าน5แสนดอลลาร์สหรัฐ หรือ 996 ล้านบาท
เหลืออีก4 ล้านก็เป็นพันล้านทุกคนต่อลำนะ
เครื่องบิน T-50 ถือว่าเป็นเครื่องบินความเร็วเหนือเสียงลำแรกของเกาหลีใต้ นอกจากนี้ยังจัดว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินฝึกหัดไม่กี่รุ่นในโลกที่มีความเร็วเหนือเสียง น้ำหนักบรรทุกเปล่า 6,470 กิโลกรัม
โอ้โห
และน้ำหนักสูงสุดเมื่อขึ้นบิน 12,300 กิโลกรัม ใช้เครื่องยนต์ General Electric F404 GE 102 Afterburning Turbofan 1 เครื่องยนต์ที่ให้แรงขับสูงสุดถึง 17,700 ปอนด์ ทำความเร็วสูงสุด
สุดยอดมากนะทุกคน
1.5 มัคหรือ 1,837 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยปฏิบัติการ 1,851 กิโลเมตร ทำเพดานบิน 14,630 เมตร ซึ่งกองทัพอากาศไทยมีประจำการเครื่องบิน T-50TH จำนวน 14 ลำ อันดับ 4 Dassault Dornier Alpha 7 สัญชาติฝรั่งเศสและเยอรมนี
โอ้โห แสดงว่ากองทัพไทยนี่คือมีทุกค่ายมีทุกแบรนด์เลยทุกคน
Alpha 7 เป็นเครื่องบินโจมตีเบาและเครื่องบินฝึกหัดที่ติดตั้งไอพ่นขั้นสูง เป็นการร่วมกันออกแบบและผลิตโดย Dassault Aviation ของฝรั่งเศส และ Dornier Flugzeugwerke ของเยอรมนี การอ้างราคาจัดซื้อของกองทัพไทยเมื่อปี 2542 เป็นจำนวน 25 ลำ ในวงเงิน 35,457,000 ดอลลาร์สหรัฐ สนนราคาเพียงลำละ 1,418,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือ 51,430,000 บาท ซึ่งเป็นราคาของเครื่องบินมือสองที่ขายให้กับกองทัพไทย
โอ้โห
ถือเป็นดีลสุดคุ้มของกองทัพอากาศไทย เพราะมีการใช้งานมานานกว่า 20 ปี น้ำหนักบรรทุกเปล่า 3,515 กิโลกรัม และน้ำหนักสูงสุดเมื่อขึ้นบิน 7,500 กิโลกรัม ใช้เครื่องยนต์ Snecma Turbomeca Larzac 2 เครื่องยนต์ ที่ให้แรงขับสูงสุดเครื่องละ 2,980 ปอนด์ ทำความเร็วสูงสุด 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยปฏิบัติการ 2,940 กิโลเมตร พร้อมถังเชื้อเพลิงสำรอง ทำเพดานบิน 9,145 เมตร โดยในตอนนี้กองทัพอากาศไทยมีประจำการเครื่องบินอัลฟา7จำนวน
โอ้โห
18 ลำ และได้มีการอัปเกรดให้ทันสมัยแล้ว อันดับ 3 Northrop F5TH Super Tigris สัญชาติสหรัฐอเมริกา
โอ้โห ลำนี้ยังโหดทุกคน
F5E เป็นเครื่องบินขับไล่หลากหลายบทบาทขนาดเบาความเร็วเหนือเสียง โดยครั้งหนึ่งเคยเป็นตัวเอกของกองทัพอากาศสหรัฐ แต่ในปัจจุบันสหรัฐไม่มีประจำการเครื่องบินรุ่นนี้อีก รวมถึงกองทัพอากาศไทยที่ยังมีประจำการอยู่ ก็ได้มีการจำกัดสถานะลงเป็นเพียงเครื่องบินโจมตีเบาเท่านั้น แต่ก็ได้มีการปรับปรุงเพื่อให้เจ้า F5TH Super Tigris มีความสามารถต่อสู้ในอากาศเทียบเท่ากับเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 4.5 อย่าง F-16 สามารถยิงอาวุธปล่อยนำวิถีพิสัยกลางและนอกระยะสายตา ขณะเดียวกันก็ยังเพิ่มโอกาสในการรอดจากการถูกยิงด้วยอาวุธนำวิถีได้อีกด้วย ออกแบบและผลิตโดย Northrop Corporation สำหรับรุ่น F5 Tiger II สนนราคาเครื่องละ 2,100,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือ 75,400,000 บาทตั้งแต่ปี 1962 และเป็นราคาที่ขายต่อกองทัพอากาศสหรัฐ น้ำหนักบรรทุกเปล่า 4,292 กิโลกรัม และน้ำหนักสูงสุดเมื่อขึ้นบิน 11,187 กิโลกรัม ใช้เครื่องยนต์ General Electric J85GE21 Afterburning Turbojet 2 เครื่องยนต์ที่ให้แรงขับสูงสุดเครื่องละ 5,000 ปอนด์ ทำความเร็วสูงสุด 1.63 มัคหรือ
โอ้
1,996 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
หลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจเนาะ1มัคเท่ากับ
พิสัยปฏิบัติการ 2,863 กิโลเมตรพร้อมถังเชื้อเพลิงสำรอง
1,000 กิโลเมตรนะทุกคน ความเร็วอะนะ
ทำเพดานบิน 15,790 เมตร ซึ่งกองทัพอากาศไทยมีประจำการเครื่องบิน F5TH Super Tigris จำนวน 13 ลำ
โอ้ อย่างจ้าบเลยทุกคน
อันดับ 2 General Dynamics F-16 Fighting Falcon สัญชาติสหรัฐอเมริกา
นี่
เป็นเครื่องบินขับไล่หลากหลายบทบาท เดิมทีพัฒนาขึ้นโดยบริษัท General Dynamics เพื่อกองทัพอากาศสหรัฐ มันถูกออกแบบให้เป็นเครื่องบินขับไล่ตอนกลางวันน้ำหนักเบา และได้กลายเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ประสบความสำเร็จในด้านความสามารถรอบตัวของมัน จึงเป็นเหตุผลที่ว่ามันทำการตลาดได้ยอดเยี่ยม โดยมันถูกเลือกโดยกองทัพอากาศของ 25 ประเทศ เป็นโครงการเครื่องบินขับไล่พลังไอพ่นที่ใหญ่ที่สุดของฝั่งตะวันตก พร้อมด้วยการผลิตมากกว่า 4,500 ลำ
โอ้โห
โดยกองทัพอากาศไทยมีประจำการรุ่น F-16AB Block 15 ซึ่งในปัจจุบันได้มีการพัฒนาถึงขีดความสามารถที่เพิ่มขึ้นในชื่อรุ่น F-16 Block 70 72 ออกแบบและผลิตโดย General Dynamics และ Lockheed Martin สนนราคา F-16 Block 70 72 อยู่ที่ 161 ล้าน4แสนดอลลาร์สหรัฐหรือ
โอ้โห
5,800 ล้านบาท เป็นราคาที่เสนอต่อกองทัพอากาศไทย
สูงมากอ่ะ
สเปคเครื่องบล็อก 15 น้ำหนักบรรทุกเปล่า 7,390 กิโลกรัม และน้ำหนักสูงสุดเมื่อขึ้นบิน 17,000 กิโลกรัม ใช้เครื่องยนต์ General Electric
ราคานี้แพงกว่า
F100 PW200 Turbofan 1 เครื่องยนต์ที่ให้แรงขับสูงสุดถึง
F-35 ของสหรัฐอีก ลำนี้โหดเกิน
23,800 ปอนด์
แต่ผมว่าดูของ F-35 เนี่ยดู
ทำความเร็วสูงสุด 2 มัค หรือ
บึกบึนกว่านะ
2,450 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยปฏิบัติการ 3,862 กิโลเมตร พร้อมถังเชื้อเพลิงสำรอง ทำเพดานบิน 16,764 เมตร ในปัจจุบันกองทัพอากาศไทยมีประจำการเครื่องบินขับไล่ F-16 AB จำนวน 48 ลำ
โอ้โห 48 ลำ มาคูณ 160 ล้านเหรียญนะทุกคน
มาถึงอันดับหนึ่ง JAS 39 กริพเพน
นี่คือเครื่องบินที่
เป็นเครื่องบินขับไล่หลากหลายบทบาทความเร็วเหนือเสียงเครื่องยนต์เดี่ยวน้ำหนักเบา
น่าจะทันสมัยแล้วก็ล้ำสมัยที่สุดในกองทัพไทยแล้วล่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยจริงๆทุกคน
ด้วยการออกแบบปีกเดลต้าและโครงคานนาดพร้อมการออกแบบเสถียรภาพระบบควบคุมการบิน
โหดจริงนะไปเห็นตัวจริงแล้วทุกคน ของกริปเพนเนี่ย
ซึ่งกองทัพไทยมีประจำการเครื่องบินขับไล่รุ่น JAS 39 CD โดยการออกแบบรุ่นต่อมาของ JAS 39 ในชื่อรุ่น EF สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างสมบูรณ์กับนาโต การเปลี่ยนแปลงจาก JAS 4 เป็น JAS E ได้แก่ ลำตัวที่ใหญ่ขึ้น เครื่องยนต์ที่ทรงพลังยิ่งขึ้น ความสามารถในการบรรทุกอาวุธที่เพิ่มขึ้น ห้องนักบินใหม่ ระบบการบิน ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ และการปรับปรุงอื่น ๆ
อย่างล้ำอะทุกคน
ออกแบบและผลิตโดยบริษัทการบินอวกาศ และการป้องกันประเทศสวีเดน Saab AB สนนราคาลำละ 83 ล้าน4แสน9หมื่นดอลลาร์สหรัฐ
ว้าว
หรือ 3,000 ล้านบาท สเปคเครื่องJAS 39 CD น้ำหนักบรรทุกเปล่า 5,700 กิโลกรัม และน้ำหนักสูงสุดเมื่อขึ้นบิน 14,000 กิโลกรัม ใช้เครื่องยนต์ Volvo Aero RM 12 Turbofan 1 เครื่องยนต์ ที่ให้แรงขับสูงสุดถึง 18,100 ปอนด์ ทำความเร็วสูงสุด 2 มัคหรือ 2,450 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยปฏิบัติการ 3,200 กิโลเมตร พร้อมถังเชื้อเพลิงสำรอง ทำเพดานบิน 15,240 เมตร ในปัจจุบันกองทัพอากาศไทยมีประจำการเครื่องบินขับไล่JAS 39 กริพเพน CD จำนวน 11 ลำ และทุกลำกำลังจะถูกอัปเกรดในปี
สุดยอด
2025 และนี่คือ 5 อันดับตัวเอกของกองทัพอากาศไทยที่ปกป้องน่านฟ้าและคุ้มกันเขตแดน
แค่นี้ก็เหลือๆแล้วนะครับสำหรับเจ้ากริปเพนเนี่ย เอาไว้เป็นเขาเรียกว่ามัจจุราชปกป้องน่านฟ้าไทยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องบินที่ต้องใช้คำว่าทันสมัยแล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยล้ำมากๆนะครับสำหรับเจ้าเครื่องบินกริปเพนลำนี้ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้าของช่อง Enco ด้วยนะครับ ต้องขอขอบพระคุณจริงๆสวัสดีครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ